สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับ ป่าเขาช่วงนี้งามตรงนี้งามครับงามตรงนี้มันจะมีคลอง ที่ไอ้ลำไอ้ถนนโนนสูงตรงนี้โนนสูงครับนี่โนนไทยนี่ทางไปโนนไทยนะครับ เห็นลูกยาสองเขาส่วนใหญ่ก็จะงาม เพราะว่าแถวนี้มันติดลำคลองครับ นี่ก็สวยเขาสวยอันนี้ก็เขางามครับงาม เขางามงามหลายครับอันนี้ก็ บางคนเขาก็ฉีดยาเนาะบางคนก็ไม่ฉีดยาก็แล้วแต่ครับ อันนี้ก็เขาแต่ว่าใส่ปุ๋ยแล้วเขากัดเขียวนะครับ อันนี้มาต้องทุ่งระหว่าง อันนี้ตำบลเมืองปราสาทนะครับ ตำบลเมืองปราสาทตรงนี้บ้าน โนนตะกั่ว นะครับ บ้านโนนตะกั่วอยู่ตรงนี้เดี๋ยวจะแวะไปเยี่ยมนิดหน่อยสักหน่อยครับ ข้างหลังก็อบต.เมืองปราสาทนะครับ คือระหว่างแถวนี้ทางไปช่วงเนี้ย เขาจะงามจะสวย เพราะมันมีลำคลองแล้วก็ผันไปใส่เขาจะงามได้นะครับ แต่บางที่ไกลๆคลองมันก็อาจจะ เขียวที่รีวิวผ่านมาแล้วนะครับ ก็ รอสักแป๊บหนึ่งสิงหา ข้าวน้ำก็จะมาฝนฟ้าก็จะมานะครับ ก็บรรยากาศสวยงามตอนนี้ วันนี้วันที่ 4 สิงหาคม 64 ฟ้าฝนก็ทยอยเมื่อยขึ้นลงมานะครับ ครับให้กำลังใจทุกคนทุกท่านให้ปลอดภัยจากโควิดด้วยครับสวัสดีครับ